Ploynampu วันนี้เราจะมาเข้าเวอร์น้องกัน ไม่รู้เข้าได้หรือเปล่า
ไม่ต้องเข้าฮะ
ได้แล้วหรออ้าวกดแล้วกดแล้ว
กดติดตามช่อง ภัทราพรจิตศาสตร์คนด้วยค่ะ
อ๋อ กดติดตามช่องพี่ปอด้วยนะคะ รอสักแป๊บนั่น skin Five Nights at Freddy's มาแล้ว อู้ตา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  มาแล้วนะคะ อันนี้ชื่อน้องคุณค่ะขอเสียงหน่อย
เย้
โอเค ที่ได้มีคลิปกับพี่ปอนะ โอเค
Yes
เดี๋ยวเราสร้างนรกให้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตะลุยนรกแตกกัน
ใช่
คนนรกแตกไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยเปิ้ลเขาเข้ามา
มีน้องอยู่คนนึงเข้ามา ชื่อว่าน้องน้ำพุ ขอเสียงหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยพี่พลอยอยู่ไหนเนี่ย
ขอเสียงหน่อย น้องน้ำพุ
หนูขอชุดเกราะก่อน
ขอเสียงหน่อยสิ
เดี๋ยวพี่ก็จะถ่าย
เอ นี่นะคะ น้องน้ำพุค่ะ อันนี้ skin น้องน้ำพุที่มันเขียนว่ามินิเกมเนี่ย คือเราเขียนผิดไง อันนี้ skin น้องปุน โอเค เดี๋ยวเราจะ ทำนี่กันเลย ไม่ค่ะ ทำนรกนะคะ นรกนี่ก็ทำง่าย อันนี้เป็นโหมดที่อัปเดตมาแล้วนะ อัปเกรดมาแล้ว ก็เลยแบบ อัพมาแล้วก็เลยไปนรกได้แบบไม่ใช่ Survivor นะคะ อัพมาแล้วในคอมก็ทำได้ แต่ที่จริงอันนี้ไม่ใช่ในคอมไง ก็เลยจะมาบอก อันนี้พี่ปอเป็นคนทำให้นะคะ เก่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ อยากถามอะไรก็ถามได้นะ เดี๋ยวไปบอกพี่ปอให้ แล้วเดี๋ยวพี่
ลง channel ไว้ให้ ที่เก็บมา
เดี๋ยวบอกช่องพี่ปอไว้ท้ายคลิปนะคะ
พี่พลอยกับหนูดิ
ตอนนี้เราต้องเตรียมพร้อมกันก่อน
พี่พลอยกับหนู
เงียบก่อนเงียบก่อน เดี๋ยวเราจะใช้เป็นดาบเพชร
หนูหลับทอง
ชุดโซ่นะ ชุดโซ่สวย
แล้วใครพี่พลอย
ถ้ามันไม่แข็งแกร่งแต่มันสวยเนี่ยมันก็ดีอยู่นะ
ปุน เอาปุน
โอเคค่ะ เดี๋ยวพอเตรียมตัวให้พร้อมก่อน
พี่พลอยเปิดอีกเหรอ
เปิดมอนยัง เอ๊ะไหนเนี่ยที่ enchant นี่นะคะ โอเคเข้าไป กดคลิก ใครที่ enchant ไม่เป็นเดี๋ยวจะบอก ก็กดสิ่งที่เราอยาก enchant เข้าไป อย่างเช่นเสื้อ แล้วมันก็จะมีเลเวลให้เลือก ก็กดตรงนี้อีกที แล้วก็มากดตรงนี้
แป๊บนึง
กดตรงนี้กดตรงนี้
หนูว่าหนูขอเปลี่ยนชุดดีกว่า
พลอยเป็นมืออาชีพแล้วพลอยก็รัวได้นะคะ กดแบบเร็วๆอ่ะ เอาเดี๋ยวเร็วไปก็ไม่ดีนะคะ
หนูขอ
ใส่ก่อน ใส่ชุดก่อน
พี่พลอยแป๊บนึงรอหนูด้วย
ยังไม่ได้เข้าไปเลย
หนูขอนั่งด้วยเลย
โอเค อ่ะเดี๋ยวให้น้องเรานั่งด้วย น้องปุ่นของเสียงน้องนะพุเย่หน่อยเย่
เย้
โอเค ตอนนี้นะคะเราเข้ามากันแล้ว
พี่พลอยรอหนูหน่อย
ขอให้คลิปนี้ถ่ายได้พี่พุทธสาธุ
ยัง
เดี๋ยวยังไม่ได้เอาธนูเลยใช่ไหมคะ เอาธนูไป enchant ด้วย
ทำไมเปิด
เปิด หัวหน้าเวอร์เปิดมอนยังอ่ะ
เปิดมันเหรอครับ
เปิดแล้วหัวหน้าเวอร์
เปิดแล้วครับเปิดเสร็จแล้ว
เอ๊ะอันนี้มันเอาไว้ทำอะไร
ทำไมตัวน้ำพุเป็นผู้หญิงอ่ะ
ไม่ skin น้ำพุ
เนี่ย
skin น้ำพุไม่ใช่ผู้หญิง
อ๋อ อาลุงเหรออาลุง
ไป
ยัง
อ้าวน้องเรายังไม่ได้ enchant บุญจะไปก่อนไหม หรือว่าไปพร้อมกัน
ไปแล้ว
ไปแล้วพี่ไปด้วย
เฮ้ยรอหนู
อ๋อเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวค่อยเข้าก็ได้ แล้วเมื่อไหร่มันจะมาเนี่ยมันโหลดช้าไปเลย
หนูไปแล้วนะ อ้าวพี่พลอยอยู่ไหนเนี่ย
ในนรกแล้ว
หนูเข้าแล้ว
แล้วแป๊บนึงนะคะมันโหลดช้ามาก เอ๊ะอันนี้เราอยู่ที่บ้านของน้องปุณนะ
รอหนูด้วย
เอ๊ะ
ไม่ใช่ว่าไปไปมามาหลุดนะเนี่ย
นานน่ะ
มาแล้ว
น้องเข้าไปแล้วอะ
แป๊บนึง
บุญดูตัวพี่ดิ
เนี่ย
เอ๊ะเรายังเข้าไปไม่ได้เลย
เนี่ยย่าโอ้
เข้ามาได้แล้วค่ะ
เฮ้ยหนูเข้ามาได้แล้ว
อ้าวน้องภูก็เข้ามาแล้วไปตะลุยกัน
เฮ้ยสลับไป
อุ้ยบ่อลาวา อันนี้เพิ่งจะเคยลง ไม่เคยลงเยอะแล้วอุ้ยพี่ตกมาในบ่อ
เฮ้ย บอลเราอ่ะ
เราต้องเล่นแบบปลอมๆ
ลาวา
เฮ้ย
เฮ้ยอย่า อดีตเราต้องเล่นแบบไปถึงเราจะหลอกว่าเป็นของจริงไง
ของจริงอะไรไม่ต้องหลอกไม่ต้องหลอกอะไรทั้งนั้น
ไป
โอ๊ยไปหายสิ
มีรูปหัวใจแบบเป็นรูปหัวใจอ่ะ
ไม่ต้อง
เขาก็รู้อยู่แล้วว่าพี่ไม่ได้มา
เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ Survivor
นี่ส
โอ้ดูสิโอ้โห น้ำตกลาวา แค่ธนูมันไม่ไปหรอ มันมาแล้ว
ป้าปูจะลงไปทำอะไรอ่ะ
อุ้ยสลามไฟใหญ่มากเดี๋ยวบินก่อน
ไปเล่นเรือ
บินเอาบินแล้ว
เขาลงไปเล่นเรือก่อน
พี่หาเกมที่มาแข่ง
ไม่เรือมันจะไหม้เพราะว่าไม่ใช่ไม่ได้เหมือนเวอร์พี่ขวัญนะที่มันจะไม่ไหม้ เดี๋ยวพี่จะไปตามล่าหาอะไรบางอย่าง
ทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ย
ลมพัดตึงตึง
ใครที่
โอ้
ตึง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 
บิน
สลามตัวยักษ์
ตึงตึง จับผู้กระดึงแหกเมืองเลย
ไอ้สลามตัวยักษ์ โอ้สลามตัวยักษ์เขาจะสู้กับส
เอ๊ะ
พี่พลอย
ลามตัวยักษ์
พี่พลอยอยู่ตรงนี้
อ้าว
อุ้ยเรือเยอะปุ้น
อุ้ยตัวแตก นี่นะคะสลามตัวแตกในนรกเนี่ยมืดมากบอกได้เลยว่าใครมองไม่เห็นก็อุ้ยตัวแตกแล้ว นี่ตายแล้วไม่ตายแล้ว เป็นไง แตกแตกบุญ ตอนนี้นะคะ เราได้นั่งอยู่ใกล้พี่ปอแต่พี่ปอเนี่ยไม่ส่งเสียงเลย อย่าลืมไปกดติดตามช่องภัทราพรนะคะ อยากจะบอกว่าตัดต่อได้เก่งจริงๆ ปรึกษาได้นะคะ เดี๋ยวให้ลิงก์ช่องเอาไว้ ไม่ใช่ลิงก์สิ เดี๋ยวให้ชื่อช่องเอาไว้แล้วก็ไปพิมพ์หากันดู
พี่พอสิ่งน่ากลัวจะมา
อะไร
ก็คือนูไงล่ะแปะ
แค่ธนูเนี่ยนะกันอุ้ย รอแป๊บนึงค่ะ ปล่อย monster อะไรออกมาหน่อยดิ
เออหนูก็กำลังจะปล่อยอยู่
มันแบบ ไม่ดีอ่ะ
มา
นี่มีปลากาโค
วันนี้เป็นวันอาทิตย์สี่
เอ๊ะปล่อยอะไรลงไปดีนะคะ
ปล่อยดีกว่า
ปล่อยมั่วๆ เบสอันไหนอ่ะ ปูนไข่เบสอันไหนอ่ะ
โอ้โหมาแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวพี่เนี่ย
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไป stream
แม่มด
เดี๋ยวพี่ไป stream เดี๋ยวพี่
โอ้ เอ๊ะเอาไหนอีกอ่ะ อันไหนเบสอ่ะ
มาหนูหาให้เองหนูทำเอง
ปูนเบส
มาหนูทำเองมาเบ็ด
ไหนเบส อันนั้นเหรอ นั่นเราเจอเบสเข้าให้แล้วนะ อุ้ยเบส
พยักหน้า
เบสตกเบสตก
เฮ้ย
เบสมันอยู่ในไฟได้นะ
แต่แบตกลัวน้ำ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วเราเจอ
เฮ้ยแบตจมลาวา
เฮ้ยมินิเกมหลุด อ๋อ น้องน้ำพุหลุดไปแล้วอ้าว หลุดเข้าไปในโลกแห่งสายลม
โอ้โหแบตตกลาวา
สาง
โอ้โหแบตตาย
ว้ายแล้วมาปล่อยปลาหมึกอะไรในนี้เนี่ย
หุยพี่พลอยเบตตายตกลาวาแล้วมันไม่ขึ้นมาอีกเลยเบตตาย
อ้าว เบ็ดตาย เบ็ดตายในลาวา
เบตไอตัวปล่อย อ้าวแล้วปูพี่พลอยตกลาวา
อ้าว อ๋อ น้ำพุตกไปในลาวาจมขึ้นมาไม่ได้
ช่วยด้วยตก
บอผักครับ
นี่แหละ
โอ้โหเขาว่าตกลาวา
นี่แหละแมงมุม
มันกินดิ
ขอร้องนะ ขอให้คลิปนี้ได้เหอะ คลิปนี้สนุกสุดแล้วนะ สนุกสุดสำหรับเรา แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะสนุกหรือเปล่า แน่นอนอะ แน่นอนอะ
คนดูก็ต้องสนุกหมด
มาไม่แข่งดำลาวากันใครอยู่ได้นานที่สุด
เดี๋ยวเล่นเกมเศรษฐีกัน
ได้ มาเดี๋ยวอัพคลิปเกมเศรษฐีบ้าง ไม่ได้อัพเลยเนี่ยเกมเศรษฐี เพราะมันสั่น
โอ้ตอนนี้หนูอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
มา ปุ นเร็วๆลงลาวา พี่เห็นชื่อปุนด้วย
พี่พลอยตอนนี้หนูกำลังโดนบูชายันอยู่เนี่ย
โอ้ย
บูชายันหนูจะตายแล้วเนี่ย
ช่วยด้วยขึ้นไม่ได้แล้ว
หนูจะตายแล้วหนูจะโดนบูชายัน
นั่น
พี่พลอยช่วยหนูด้วย
โอ้ย ไหนปุนอยู่ไหนอะ
เขาก็จะถึงบกแล้ว
หนูโดนบูชายันอยู่ตรงเนี้ย
เขาไป
โอ้ย ปุนก็โดนบูชายันเนาะ ไป ไปเด้อแท้ อุ๊ยอุ๊ย
ไอซอมบี้อยู่มันเฝ้าอยู่ห้ามไม่ใครมา
นะ มา อ้าวออกดิลูกอ้าวปาดิโช อ้าว
พี่พลอยช่วยด้วยหนูจะตายแล้ว
เป็นจังได อ้าวนั่งมานี่ไปนู่นอ้าว
เอื้อพี่พลอยหนูจะตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยเป็นไดเป็น
เอื้อ
ใส
เอื้อ
เป็นจังได
เอื้อหนูตายแล้วพี่พลอยหนูตายแล้ว
นั่นตายแล้วอ้าวหลุดแน่นอนเราหลุดแน่นอนเราต้องรีบขึ้นมีอย่างนั้นหลุดแน่นอนอะหลุดหลุดหลุดนานไง เดี๋ยวเราจะเล่น Minecraft Hunger Game กันนะคะ Minecraft Hunger Game
แต่ว่าหนูตายทันทีเลย
รอแป๊บหนึ่งนะคะเล่น Minecraft Hunger Game อยู่
เย่ อัพวิดีโอเสร็จแล้วเว้ย
ไม่มีใครมาเล่นกับหนู
อย่าพูดจาหยาบคายในนี้เพราะตอนนี้อัดคลิปอยู่นะจ๊ะ มาสิ ในเมื่อไม่ได้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย